อยู่อย่างสุข โดย ดอกเตอร์อาริยา สาริกาภูติ
แต่จริงๆแล้วหลักการตัวที่ทำให้เกิดไขมันสะสมเนี่ยคืออินซูลินเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากตับอ่อน อินซูลินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่เขาเรียกว่า anabolic hormone ไขมันไม่กระตุ้นอินซูลิน แต่แป้งอะกระตุ้น พอกระตุ้นก็จะมีการสร้างไขมันขึ้นมา เพราะว่าที่เก็บแป้งมันเต็ม aerobic exercise ก็คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจนอยู่นะเป็นการออกกำลังกายประมาณ สามสิบ นาทีแรกเนี่ยมันจะเผาเอาแป้งที่เราสะสมอยู่ก่อน ปรากฏว่าการที่ผสม CLA ลงไปในอาหารเนี่ยไขมันสะสมอะลดลง แล้วมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการอยู่อย่างสุขมีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ บางคนก็ลองมาหลายวิธีแล้ว แต่ทำไม แขนยังย้วยพุงยังยื่นอยู่ล่ะคะ เพราะบางคนจะบอกว่าเวลาออกกำลังกายก็ไม่มี ควบคุมอาหารก็ไม่ได้ ฉะนั้นใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ว่านี้ต้องฟังเทปนี้ให้ดีๆกันเลยล่ะค่ะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ดร.เอ่ยถึงสารอาหารที่ชื่อว่า CLA ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นๆอย่างไรบ้างคะ
ตัวมันเองมันเป็นกรดไขมันชนิดโอเมก้าหกอ่าจริงๆแล้วตัวมันเองมีคาร์บอนสิบแปดอะตอม แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้อยากไปลึกขนาดนั้น ก็คือกรดไขมันน่ะมันมีโอเมก้าสาม หก เก้า แล้วก็มีอีกตั้งหลายตัว แต่ตัวนี้เป็นโอเมก้าหกเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าคุณสมบัติของมันที่เขามาสนใจมากๆก็คือพอเขาให้สัตว์ทดลองกินเนี่ย ปรากฏว่ามวลมวลไขมันของมันเนี่ยลดลง โดยที่น้ำหนักอาจจะไม่ลดนะ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็คือ มันสร้างกล้ามเนื้อได้อะค่ะ โดยที่สัตว์ทดลองไม่ได้ออกกำลังกายเพิ่ม แล้วกล้ามเนื้อมันหนัก ทำให้ว่าสัตว์ทดลองที่ใช้ CLA เนี่ย มวลไขมันลดลง ไขมันในเลือดลดลง แอล ดี แอล ลดลง ไตรกลีเซอไรด์ลดลง น้ำหนักอาจจะขยับหรือไม่ขยับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีการสร้างกล้ามขึ้นมา
เท่ากับว่าน้ำหนักตัวเนี่ยไม่ได้เป็นตัววัดว่าคุณผอมหรือว่าอ้วนใช่ไหมคะ
น้ำหนักโปรตีนเนี่ยมันหนักกว่าไขมันประมาณเก้าเท่า ดังนั้นเนี่ยพอเราเอ่อน้ำหนักโปรตีนเราเยอะ น้ำหนักตัวเราอาจจะไม่ลง เนื่องจากมีการสร้างแล้วมันเป็นอุดมคติมากเลยค่ะ ถ้าเกิดสารอาหารตัวไหนที่มีส่วนช่วยลดน้ำให้ลดน้ำหนักเราสร้างกล้ามได้เนี่ย ผลของมันก็คืออัตราการเผาผลาญของเราขณะพักมันจะเพิ่มอัตโนมัติ เพราะมันคำนวณจากว่าถ้าเรามีปริมาณกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่เนี่ยอัตราการเผาผลาญขณะพักก็จะมากขึ้นเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วลักษณะการทานไขมันโอเมก้าหกล่ะคะ
ตัวนี้ก็น่าสนใจ มากๆตรงที่ว่าลักษณะของการให้ในสัตว์ทดลองเนี่ยเขาผสมลงในอาหารเลยทำให้ตัวนี้มันอาจจะกินก่อนหรือหลังอาหารหรือพร้อมอาหารก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เรียนแบบว่าสัตว์ทดลองถูกผสมลงไปแล้วอาจจะกินก่อนอาหารทันทีก็ยังได้มันก็ยังออกฤทธิ์อย่างเงี้ยหรือกินหลังอาหารอีกอันนึงก็จะแนะนำให้กินก่อนนอนเพราะว่า ที่บอกว่าเราต้องออกกำลังกายเพื่อลดไขมัน แต่ว่าร่างกายมนุษย์เรามีกลไกอีกอันนึงที่ไม่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงคือการเผาไขมันขณะนอนหลับ เพราะว่าเราต้องนึกถึงว่าเราหลับประมาณ แปด ชั่วโมงเนี่ยน้ำตาลในเลือดในสมองเรามาจากไหน มันก็ต้องมาจากการเปลี่ยนเอาแป้งหรือไขมันที่เรามีอยู่อ่ะให้กลายเป็นน้ำตาลเพื่อให้สมองเรายังคงมีน้ำตาลอยู่ ดังนั้นอีกกลไกหนึ่งก็คือการเผาขณะนอนหลับซึ่งเป็นกลไกธรรมดา คือมันเกิดอยู่แล้วในขณะหลับ แต่มันทำงานร่วมกับโกรทฮอร์โมน เพราะฉะนั้นคนไหนที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยจะอ้วน เพราะว่าโกรทก็ไม่หลั่ง ก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากจะกิน CLA เพื่อลดไขมัน ก็กินได้สองแบบ คือก่อนอาหาร หรือไม่ทันก็หลังอาหารก็ได้ แล้วก็กินก่อนนอนไปเลย
อย่างนี้คนที่ทานโอเมก้าหกจะมีความรู้สึกยังไงคะ
อ๋อตัวนี้รู้สึกได้แบบเอ่อพอๆกับฟูโกแซนตินเลยค่ะ คือเหงื่อจะแบบโชกมาก คำว่าโชกนี่เหมือนไปอาบน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยร้อยละร้อยก็ได้ ขนาดคนไม่เคยมีเหงื่อเลยจะรู้สึกเลยว่าเหงื่อท่วม ก็เคยมีประสบการณ์จ่าย CLA ให้ให้คนคนหนึ่ง น้ำหนักเขาลดไป ห้า กิโลเดือนแรก โดยที่เขาไม่ได้ออกกำลังกายเพิ่ม และเป็นคนใต้ด้วย คือคนใต้เนี่ยพอไปบอกว่า ketogenic นะ เขาก็กินแกงไตปลาจะให้กินกับอะไรอะกินกับผัก เขาก็แบบมันก็เค็มอะไรอย่างเงี้ย ก็ยากมากค่ะที่จะทำ ketogenic กับกับกลุ่มคนใต้จริงๆที่อยู่ใต้ ก็ให้ให้น้องเขากินก็ปรากฏน้ำหนักลดไป ห้า กิโลเดือนแรกเลยค่ะ ทั้งๆที่เป็นคนที่ลดน้ำหนักยากมาก
กรดไขมันโอเมก้าหกยังมีความน่าสนใจด้านอื่นอีกไหมคะ
ก็จริงๆแล้ว CLA เนี่ยในขณะที่เราค้นพบว่าเราให้หนูทดลองกินแล้ว ตัวไขมันในร่างกายลดลง กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ลดไตรกลีเซอไรด์ลด แอล ดี แอล CLA มีงานวิจัยมะเร็งเยอะมากค่ะ เยอะมากๆ แล้วก็เป็นงานวิจัยมะเร็งสำคัญทั้งนั้นเลย ไม่ว่ามะเร็งเต้านม มะเร็งผิวหนัง มะเร็งลำไส้ ว่ามันสามารถทั้งยับยั้ง แล้วก็ร่วมไปกับการร่วมบำบัดมะเร็งได้ ซึ่งงานวิจัยมะเร็งถ้าจะทำเรื่อง CLA เนี่ยต้องจัดเป็นตอนเลย เพราะว่าตัวงานวิจัยของเขาเยอะมากๆ จริงๆแล้วมากกว่างานวิจัยลดน้ำหนักด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการที่เราแบบต้องการที่เราจะใช้ CLA ลดน้ำหนักเนี่ยเราสามารถจะกินได้เรื่อยๆ มันก็เป็นตัวป้องกันมะเร็งตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ
คิดเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าดร.ยุ้ยจะทำอะไรมาจะนำงานวิจัยมาเป็นแนวทาง และผลลัพธ์ที่ได้ย่อมคุ้มค่าต่อผู้บริโภค เรียกว่ายิงกระสุนนัดเดียว แต่มันคุ้มจริงๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลดไขมันเป็นหลัก และอยากสร้างมวลกล้ามเนื้อ ส่วนประโยชน์ด้านอื่นๆที่กล่าวมาข้างต้น มันก็เป็นผลพลอยได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ไทยธรรมแคร์ไลฟ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง สาม สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า ค่ะ แล้วติดตามรายการอยู่อย่างสุขได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ